ในตำนานจีน มีผู้หญิงอยู่สี่คนที่สวยจนเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ ไซซี คือหนึ่งในนั้น เธอไม่ได้แค่สวยธรรมดา แต่สวยจนคนเจ็บหน้าอก แต่เบื้องหลังความงามนี้คือแผนล้มแคว้น ตอนนั้นแคว้นเย่พ่ายแพ้ให้กับแคว้นอู กษัตริย์เย่ Goujian อ่อนน้อม แต่ในใจกลับวางแผนแก้แค้น ไซซี สาวชาวบ้านผู้มีความงามล่มเมือง ถูกฝึกให้เป็นนางสนม เพื่อส่งเข้าไปลวงใจศัตรู เมื่อไซซีเข้าสู่วังแคว้นอู กษัตริย์ฟูไฉตกหลุมรักทันที เขาเริ่มละเลยราชการใช้เวลากับไซซีไม่ห่าง ในขณะที่แคว้นเย่ค่อยๆสะสมกำลัง 10 ปีผ่านไป แคว้นเย่กลับมาโจมตี ฟูไฉพ่ายแพ้ แคว้นอู่ล่มสลาย บางคนบอกว่าชัยชนะนี้ได้เพราะดาบ แต่ประวัติศาสตร์รู้ดีว่าเป็นเพราะผู้หญิงคนเดียว ว่ากันว่า หลังศึกจบ กษัตริย์เย่กลัวว่าไซซีจะหักหลัง เขาจึงสั่งให้จมน้ำตาย ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร แต่ชื่อของไซซีกลายเป็นสัญลักษณ์ว่าความงามสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้